คุยให้เคลียร์ในวันนี้ครับเราจะไปพูดคุยในเรื่องของประเด็นมาตรการของภาครัฐนะครับคุณสู้เราช่วยครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณก้องภพ ภู่สุวรรณผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือซึ่งอยู่ในรายการกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณฟุกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนายครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณก้องภพ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับว่ามาตรการเรื่องของคุณสู้เราช่วยเนี่ยครับคือมาตรการอะไรยังไงครับ
ก็อยากจะเล่าที่มาที่ไปนิดนึงนะ
ครับได้
ค่ะ
ครับคุณฟุกคุณนายครับ
เลยครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาก็ปรากฏว่านะครับตั้งแต่ มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็ทำให้หนี้ครัวเรือนต่อ
ครับ
GDP เนี่ยสูงขึ้นจากประมาณร้อยละ 80 ของ GDP เนี่ยเป็นปัจจุบันเนี่ยเป็นประมาณร้อยละ 90 นะพอช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือถือว่าสูงขึ้นครับ
พอช่วงโควิดที่ผ่านมาปรากฏว่า หนี้ครัวเรือนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแก้ไขนะฮะเหมือนืกับเราเป็น
อ ม
คอเลสเตอรอล
ครับ
ค่ะ
สูงเกินไปหมอก็ต้องให้ยา
ให้ยา
อา
นะครับ
เพื่อลด
เพื่อลดคอเลสเตอรอลระดับคอเลสเตอรอลไม่ให้อันตรายอยู่ระดับอันตราย
ครับ ครับ
ทีนี้ แบงก์ชาติก็เลยร่วมมือกับกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการคลังสภาพัฒน์
ครับ
สมาคมธนาคารไทยสมาคมธนาคารต่างประเทศนะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
ครับ
นะครับแล้วก็ non-bank นะครับร่วมมือกันเพื่ออยากแก้ไขปัญหานี้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ออกมาตรการเฉพาะกิจ
อ่า
นะไม่ได้ออกมาตรการแบบทั่วไปเป็นประจำ
ครับ
อืม
ถาวรมาตรการเฉพาะกิจเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียน
อ่า
เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมเป็นต้นมา
ของปีที่แล้วที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ
จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์
อ่า
นะ
อืม
ครับ
ที่จะถึงนี้นะครับมีเวลาอีก
อ่าครับ อีกเดือนกว่าๆ
พอสมควรอีก
อ
ครับ
พอสมควรนะครับชื่อว่าโครงการคุณสู้เราช่วย
า
ครับ
นะครับ
ซึ่ง โครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยถ้าเราจะสรุปง่ายๆก็คือเป็นโครงการที่ช่วยในเรื่องของการลดหนี้ของครัวเรือนให้ลงมาอย่าง
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
นี้ใช่ไหมคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะมีอีกหนึ่งอันก็คือมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์และจ่ายปิดจบเนี่ยมีรูปแบบการช่วยเหลือยังไงคะ
รูปแบบการจ่ายปิดจบเนี่ย
ครับ
เอาจ่ายตรงโครงทรัพย์ก่อน
อาได้ค่ะ
ได้ครับ
จ่ายตรงโครงทรัพย์เนี่ยสมมุติว่าคุณฟุกคุณอายเนี่ย เป็นหนี้
ครับ
ค่ะ
บ้านเป็นหนี้รถ
อืม
อา
เป็นหนี้บัตรเครดิต
ครับ
ค่ะ
อันนี้เอามารวมได้สมมติว่าเป็นหนี้เอาหนี้หลักก่อนหนี้บ้าน
ครับ
หนี้บ้านเนี่ย ถ้าทำวงเงินนะครับขอวงเงินสินเชื่อไม่เกิน5ล้านบาท
ครับ
หนี้รถไม่เกิน 800,000 บาทหนี้จักรยานยนต์รถ
อ่า
อืม
จักรยานยนต์
ครับ
นะไม่เกิน 50,000 บาท
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นจำนำทะเบียนบ้านจำนำทะเบียนรถก็ได้
ครับ
นะจำนำทะเบียนจักรยานยนต์ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น
อืม
SME ไม่เกิน
ครับ
5ล้านบาท
ก็คือจะมีวงเงินอยู่ครับผมที่บอกว่าไม่เกิน
เงื่อนไ
ครับเงื่อนไข
อา
ขก็คือ ต้องค้างชำระณ
ครับ
ค่ะ
วันที่ 31 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา
ครับ
มีการค้างชำระนะครับตั้งแต่
อ๋อ
31 วันจนถึง 365 วัน
ครับ
นะอันนี้
อืม
สามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือ
อืม
อา
31 ตุลาคม
ครับ
ไม่ค้างชำระแต่ในอดีตนะในอดีตเคยค้างชำระตั้งแต่ 31 วันขึ้นไป
ครับ
ค่ะอา
นะครับแล้วก็และนะฮะและมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้ว
ครับ
อ
อา
อันนี้ก็สามารถจะเข้าร่วมโ
ืม
เข้าร่วมโครงการได้
ครงการคุณสู้เราช่วย
ครับ
มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ได้นะฮะประโยช
อา
อา
น์ก็คือว่า จะ ไม่คิดดอกเบี้ยเลยตลอดระยะเวลา3ปี
อื
อืม
ม
คุณจ่ายแค่ครึ่งเดียว
อืม
สมมติว่าน้องฟุกเคยจ่ายค่างวดค่าบ้านเดือนละ
ครับ ครับ
ค่ะ
10,000 บาท
ค่ะ
นะถ้าเข้ามาตรการได้เนี่ยต่อไปนี้จะจ่ายปีแรกจ่าย 5,000 บาทปีที่ 2จ่าย
อืม
7,000 บาทนะ 7,000
ก็คือเป็นแบบขั้นบันได
ปีที่3จ่าย
ครับ
9,000 บาทที่จ่ายทั้งหมดเนี่ยไปตัดเงินต้นทั้งหมดเลย
อ
อ
ดอกเบี้ยพักืไว้
า
ม
เพราะเราปลอดดอกเบี้ยนะตรงนี้ในช่วง
อืม อา
ดอกเบี้ยพักไว้3ปีเนี่ยพักไว้
2-3 ปีใช่ไหมครับ 3 ปี
อา
นะแต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนะก็คือว่า12 เดือนเนี่ย
อา ต้องจ่ายตรง
จ่ายให้ตรง
อ
อ
แล้วก็
า
า
ห้ามไปก่อหนี้ใหม่
อ
อา
ห้ามไปก่อหนี้ใหม่12 เดือนแรกนะห้ามไปก่อหนี้ใหม่
า ค่ะ ค่ะ อืม
ยกเว้นถ้าเป็น SME นะก่อหนี้ใหม่ได้
ครับ
เอามาใช้หมุนเวียนอะไรพวกนี้
เอาไปส่งเสริมประกอบกิจการ
อ
ต่อเติมหรื
ทำได้
ืม
อว่าอะไรอย่างงี้อันที่เกี่ยวกับกิจการของตัวเอง
ใช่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 
ค่ะ
นี่เลยเป็นที่มาที่ไปของเรียกว่ามาตรการจ่ายรูปแบบของจ่ายตรงคงทรัพย์
จ่ายตรงของทรัพย์
ค่ะ ค่ะแล้ว
แล้วจ่ายปิดจบล่ะครับ
ค่ะ
จ่ายปิดจบก็คือว่าบางคนเนี่ยอันนี้ช่วยบางคนที่อาจจะมีหนี้บัตรเครดิตมีอะไรแล้ว
อา
ก็คิดว่า ดูในใบแจ้งหนี้ละ
ครับ
ใบแจ้งหนี้แจ้งมา 10,000 บาทเราก็ไปจ่าย 10,000 บาท
ค่ะ
อืม
อาจจะลืมไปว่า
อืม
ครับ
คิดว่าจบละคิดว่าจบหนี้ไปแล้วปรากฏว่ามันมีหนี้อยู่ระหว่าง
ค่ะ
เรารอไปจ่ายเนี่ย
อ
อา
นะปรากฏว่าก็ลืมไป
ืม
ลืม
อาจจะค้างชำระอยู่ 4,000 บาท
อ
อืม
นะ
ืม
มันบางทีมันทำให้เราเสียโอกาสไป
ค่ะ
อืม
เวลาไปขอกู้สินเชื่อขอสินเชื่อใหม่นะหมายถึงสินเชื่อบ้านสินเชื่อ
อืม อ๋อเพราะว่าคือราคาพวกเนี้ยบางทีเราลืมอะแต่ว่ามันอาจจะไปติดเครดิตบูโรได้เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่มันกำลังจะมาแต่เราคือ
มันไปอยู่ในเครดิตบูโรถูกต้องเลย
ค่ะ
ไปจ่ายก่อนหน้านั้นแล้วเราคิดว่ายอดหนี้อะมันจบแล้ว
ใช
ใช่ครับ
แต่จริงๆอะมันไม่ใช่มันมีระหว่างการรอตรงนั้นอยู่ยอดหนี้เพิ่งมาใหม่แล้วเราลืมไงพอเราลืมปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไปติดแบ็คลิสต์หรือว่าเครดิตบูโรได้ทำให้
่ ค่ะ
ใช่
เราเสียเขาเรียกว่าผลประโยชน์ในการที่จะไปทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินต่อไปได้
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับอันนี้คือจึงมีโครงการนี้ขึ้นมา
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ขอให้ไปติดต่อที่ธนาคาร
อา
อา
นะฮะไปติดต่อที่สถาบันการเงิน
ธนาคาร ทุกแห่งเลยไหมคะ
ครับ
ทุกแห่งเลยที่คุณเป็นหนี้อยู่นะฮะไม่ใช่คุณเป็นหนี้ธนาคารกแล้วไปติดต่อธนาคารขอไม่ได้ฮะเป็นหนี้ธนาคารกก็ไป
อา อา
อา
ติดต่อกับธนาคารกนะครับว่าไปขอเข้าโครงการจ่ายปิดจบ
ครับ
อ
อืม
แต่เงื่อนไขก็คือืว่าต้องเป็น
ม
NPL แล้ว
NPL แล้วหมายถึงว่าเป็นหนี้เสียแล้ว
เป็นหนี้เสียใน ไม่เกิน 5,000 บาทนะ
อืม
ฮะโครงการนี้อาจจะมีคนเข้าร่วม
อืม
ครับ
ไม่มากนักนะแต่ว่ามันเป็นผลประโยชน์
ค่ะ
ต่อคนที่อาจจะลืมไปว่า
ครับ
มีหนี้ตรงนี้อยู่นะจะได้ไป
อืม
อืม
ขอสินเชื่อ ใหม่ได้
อ
ทีนี้ถ้าบางคนไม่
นะครับ
ืม
รู้เนี่ยว่าตัวเองมีหนี้เสียหรือเปล่าเนี่ยอย่างสมมติว่าผมไปจ่ายก่อนนั่นนะละแต่ว่ามันอาจจะมีหนี้ตามมาทีหลังซึ่งผมไม่เคยเช็คเลย
ครับครับ ใช่ใช่
อืม
จะไปเช็คได้ที่ไหนยังไงครับ
อาจจะเช็คได้จากธนาคารหรือว่าในจากเครดิตบูโรก็ได้
อ่า เครดิตบูโรก็ได้
ครับผม
อืม ก็คือสามารถเช็คได้หรือว่าติดตามการเป็นหนี้หรือการชำระหนี้ได้ที่ธนาคารที่เราเป็นหนี้อยู่
อืม
ถูกต้องเลยครับ
ใช่ไหมคะทีเนี้ยค่ะอยากถามคุณก้องภพว่าเงื่อนไขคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการเนี้ยค่ะหลักๆเลยเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรบ้าง
หลักๆเลยนะฮะเอาโครงการ
ครับ
จ่ายตรงคงทรัพย์ดีกว่า
จ่ายตรงคงทรัพย์ก่อน
จ่ายตัวคงทรัพย์ก่อน
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับประชาชนจำนวนมาก
ครับ
อ่าได้ค่ะ
เท่าที่เราดูเนี่ยประมาณสัก 1,900,000 คนที่จะสามารถจะเข้าร่วมโครงการได้
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะก็จะเป็นประโยชน์คน 1,900,000 คนเนี่ย เอาง่ายๆก่อนปัจจุบันเนี้ย มีคนลงทะเบียนอยู่ประมาณ 430,000 คนยังเหลือเยอะนะฮะ
430,000 คนครับ
ค่ะ
ที่ไม่ทราบนะก็ฝากประชาสัมพันธ์
ครับ อีกประมาณ 1,500,000 คน
อีกฝากประชา โดยเฉพาะพิษโลกเนี่ย
อืม
ครับ
เท่าที่ดูอะลงทะเบียนอยู่แค่ประมาณ 3,000 คน
อ
แค่
อืม
ืม
1% เองประมาณแค่
ครับ
1% เองนะครับก็ยังมีโอกาสนะฮะคน
อืม
ค่ะ
ที่ยังไม่ทราบนะครับ
อืม
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย
ครับได้ครับ
นะฮะ เงื่อนไขก็คือนะฮะอย่างที่บอกมานะฮะคุณต้อง
ค่ะ ค่ะ
เข้าเงื่อนไขเป็นหนี้ตั้งแต่ค้างชำระตั้งแต่31วันจนถึง365วัน
ครับ
อืม
นะครับหรือเคยปรับปรุงโครงสร้างหนี้มาแล้ว
อืม
ค่ะ
เคยค้างชำระตั้งแต่ 31วันจนถึง365วัน
ครับ
นะครับก็สามารถ
อืม
ลงทะเบียนนะลงทะเบียนได้ที่ไหนนะครับ
ผ่านช่องทางไหนครับ
ถ้าไม่ทราบนะครับนี่เลยนะครับโทรสอบถาม
<chuckles> ครับ
1213นะจะมี call center ของแบงก์ชาติให้นะ 1213แล้วก็กด99นะต่อ99จะมี
ค่ะ
call center ของแบงก์ชาติคอยแนะนำให้
อืม
1213คือโทรไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวได้เลยถูกไหมครับ
ครับหรือนะครับหรือไปติดต่อที่สถาบันการเงินที่ท่านเป็นลูกหนี้อยู่
อ
ครับ
นะครับเราไปลงทะเบียนที่นั่นได้
า ค่ะ
นะฮะหรือลงทะเบียนไม่สอบถามก็ได้นะฮะลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาติ
ครับ
www.bot.or.th นะครับ
อืม
/คุณสู้
ครับ
นะครับหรือง่ายๆเลยแบบจำไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
คีย์เข้าไปใน Google คุณสู้เราช่วย
อา
นะฮะ Google จะพาไปที่หน้าแรกของ แบงก์ชาติ
ครับ
นะครับสามารถลงทะเบียนได้คุณสู้เราช่วยเลือกมาตรการนะฮะเลือกมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์
อ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่อยากเคลียร์ลดดอกเบี้ยตรงนี้นะครับอยากให้จ่ายเพียงครึ่งหนึ่งของงวดปกติตรงนี้นะครับ
า ค่ะ
ครับ
ก็สามารถทำได้ตรงนั้นได้นะฮะ
ครับแล้วจ่ายปิดจบอะครับเงื่อนไขแบบหลักๆเลยอะครับผม
หลักๆเลยก็
ครับ
ค่ะ
คือว่าต้องเป็น NPL
คือ NPL แล้ว
อา
แล้วก็ไม่เกิน
เท่านั้น
5,000 บาท
แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมแบบอาจจะแบบค้างหนี้ชำระมีบัตรเครดิตหลายใบอะแล้วค้างไว้หลายใบอะสามารถเข้าร่วมได้ไหมหรือว่า
นี่ค้างชำระ จริงๆจริงๆมันมีมาตรการอื่นที่เราจะสามารถแก้ตรงนี้ได้
ครับ ครับ
เช่นเรายังมีโครงการคลินิกแก้หนี้
อา
ครับ
สมมุติว่า ไม่ใช่คุณฟุกละผมเอง
ครับ <chuckles>
อา
สมมติว่าผมเป็นหนี้
ครับ
บัตรเครดิต5ใบเลยใบ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5 500,000 บาท
500,000 บาท
นะฮะเข้าร่วมโครงการจ่ายปิดจบอะไรพวกนี้ไม่ได้
ครับ
เข้าร่วมโครงการพักทรัพย์พักหนี้ไม่ได้
อ่า
อืม
เพราะว่าพักทรัพย์พักหนี้ต้องเป็นหนี้หลักก็คือบ้าน
อ่า
กับรถยนต์
เงื่อนไขก็ต่างกันไปนิดนึง
ค่ะ อา
ต่างกันไป
ครับ
นะมันจะมีเขาเรียกว่าคลินิกแก้หนี้
ค่ะ
คลินิกแก้หนี้ by SAM
ครับ
ที่แบงก์ชาติร่วมกับ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท
ครับ
ค่ะ
นะซึ่งเป็น บริษัทนี้ก็จะรับ เขาเรียกว่ามัดรวม
อา
หนี้ที่เป็นบัตรเครดิตเนี่ย
อ่า
มัดรวมเป็นก้อนเดียวกัน
ก้อนเดียวกัน
อ
แล้วก็ไปื
ม
เปลี่ยนเป็นสินเชื่อ
อืม
ระยะยาวเช่น5ปี10ปี
ครับ คือมารวมกันเป็นก้อนเดียวเพื่อให้ผู้ที่เป็นหนี้เนี่ยคือได้แค่ว่ามีกำลังส่งที่
มีกำลังส่ง
เพียงพอ
ผ่อนชำระเป็นรายเดือน
ที่พอเหมาะครับ
นะไม่เกิน10ปี
อ่า
อืม
ดอกเบี้ยแค่ 3% ถึง 5% นะอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง
ครับ อ่า
ที่ช่วยเหลือลูกหนี้ให้สามารถจ่ายปิดจบให้สามารถปิดจบหนี้ก้อนนี้ได้
อืม
นะครับผม
ครับ
อืมนั่นก็คือ เงื่อนไขของ2มาตรการนั่นก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์รวมไปถึงมาตรการจ่ายปิดจบนั่นเองซึ่งใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถเข้าไปสอบถามกับธนาคารที่ท่านเป็นหนี้อยู่นั่นเองหรือว่าโทรสอบถามแบงก์ชาติก็ได้เบอร์
ครับ ครับ
ครับ
โทรอะไรนะคะ
1213ครับจำง่ายๆฮะ1213นะฮะไม่ได้สั่งพิซซ่านะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
1213 เนี่ยโทร call center ของแบงก์ชาติ
ทีนี้มันจะมีเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของเขาเรียกว่าการฉวยโอกาสนะใน
ใช่ค่ะ อ
ครับ
เรื่องของมาตรการนะครับตรงนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
า
ก็ บางทีเนี่ยมิจฉาชีพ
อืม
ก็อาศัยช่องว่างตรงนี้
ตรงนี้
นะฮะติดต่อลูกค้าของสถาบันการเงินต่างๆว่าเข้าร่วมโครงการ
ครับ
พักทรัพย์พักหนี้โทษทีฮะ จ่ายตรงคงทรัพย์หรือว่า
จ่ายตรงคงทรัพย์จ่าย
ค่ะ
จ่ายปิดจบ
ปิดจบครับ
อา
อะไรพวกนี้นะขอให้จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก้อนนี้มาก่อน
อื ม
อ่า
นะจ่ายสมมติว่าจะเข้าร่วมโครงการเรียกเงิน
ครับ
ค่ะ
10,000 บาทอะไรพวกนี้ไม่มีไม่ต้องจ่ายนะพวกนี้ก็คือมิจฉาชีพนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
ถ้ามีธนาคารลงทะเบียนแล้ว
ครับ
ค่ะ
ลงทะเบียนแล้วเนี่ยจะได้หมายเลข DEB 000 อะไรพวกนี้จะมีธนาคารโทรแจ้งท่านหรือว่า
อืม
SMS แจ้งท่านว่าท่านสามารถเข้าร่วมมาตรการได้นะตามหมายเลข DEB เท่านั้นเท่านี้
อืม อืม
อืม
อ๋อ
นะครับ
ก็คือจะมี
เหมือนจะ
นะฮะ
เลขตรงนี้ยืนยัน
มีเป็นรหัสของเราอย่างงี้ใช่ไหมคะอา
ใช่ใช่แต่ท่านไม่ต้องไปจ่ายเงินก่อนนะ
อา
ถ้าจ่ายเงินก่อนเนี่ยไม่ใช่ละ
ครับ
นะครับ
อืม
คือการจ่ายเงินก่อนเนี่ยไม่มีแน่นอน
ไม่มี
ค่ะ
คือยังไงเนี่ยธนาคารอาจจะส่ง
แน่นอน
SMS มาแต่ว่าไม่ให้แบบว่าคุณแบบมีตัวเงินอะไรเงี้ยมาเพื่อให้คุณโอนก่อนแล้วถึงจะได้เงินอีกก้อนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนถ้ามีก็คือว่าน่าจะเป็น
ไม่
รู้เลยว่าหลอ
มิจฉาชีพแหละ
อา
กลวงแจ้งตำรวจได้เลยนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วการคาดการณ์ผลของโครงการเนี้ยค่ะคุณสู้เราช่วยเนี่ยคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีคนเข้ามา
อืม
สมัครเยอะไหมแล้วก็เราได้การให้การช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นไปในทางที่ดี
อืม อืม
ครับ
ขึ้นไหมคะ
ทิศทาง
คือเราก็อยากจะให้ทุกคน
ค่ะ
ที่เป็นหนี้แล้วก็ที่ค้างชำระหนี้
ค่ะ
ก้อนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น อาจจะต้องได้รับความช่วยเหลือเร่งด่วน
ครับ
อืม
นะครับซึ่งมีประมาณสัก 1,900,000 คนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ ที่บอกมาก็คือลงทะเบียนไปแค่ 430,000 คน
ค่ะ
ครับ
นะถ้ารวมบัญชีรวมบัญชีบ้านบัญชีรถอะไรเนี่ยบางคนอาจจะมี2บัญชีนะ
อืม
รวมบัญชีแล้วตอนนี้อยู่ที่ 490,000 บัญชี นะครับแล้วก็ภาคเหนือของเราเนี่ยตอนนี้
อืม
ลงทะเบียนไว้ประมาณสัก 13%
13%
อืม
13% ทั่วภาคเหนือเลยนะ17
ครับ
ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกแค่ 1% 1.1%
อ
อืม
นะฮะ
า
ยังมีโอกาสอยู่นะครับบางคนเนี่ยหลายท่านไม่ทราบ
อา
ครับ
นะฝาก ทางรายการด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
อ่ะสุดท้ายครับอยากฝากให้คุณก้องภพครับได้ฝากถึงมาตรการคุณสู้เราช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์หรือว่าจ่ายปิดจบครับผม
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนใน
ครับ
ภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนบนนะครับโดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็น จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยนะครับให้ ทราบมาตรการนะครับมาตรการช่วยเหลือเนี่ยเป็น มาตรการที่ดีมากๆนะครับไม่เคยมีนะว่า
ครับ
ค่ะ
งดยกดอกเบี้ยให้เลย3ปีเนี่ยไม่เคยมีนะฮะเคยมีช่วงโควิด
ค่ะ
ครับ
เหมือนกันเป็นการพักชำระหนี้แต่ว่าดอกเบี้ยมันก็ยังเดินไปเรื่อยๆ นะ
อืม
แต่ช่วงนี้เป็นมาตรการที่เป็นประโยชน์จริงๆก็คือว่าเงินที่ท่านจ่ายจ่ายแค่ครึ่งเดียว
ครับ
แล้วก็ไปตัดเงินต้นทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะดอกเบี้ย พักไว้ก่อนนะครบ3ปีปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขเรายกให้เลย
ครับ
นะครับก็อย่าลืมนะครับ
อืม
ถ้า เข้าไปที่ www.bot.or.th นะครับจำไม่ได้ไม่เป็นไรโทรสอบถาม1213นะครับหรือโทรสอบถาม call center ของ สถาบันการเงินที่ท่านใช้บริการอยู่ นะครับแล้วก็ต่อ99เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะก็คือเป็นมาตรการคุณสู้เราช่วยที่จะช่วยเราลดหนี้ปลดหนี้ได้ในระยะเวลาที่สั้นลงกว่าระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจให้รีบไปลงทะเบียนเลยหรือว่าใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลข1213ตามที่คุณก้องภพบอกนั่นเองค่ะและสามารถสมัครได้ถึงวันที่28กุมภาพันธ์2568นี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจมาตรการนี้ให้รีบไปสมัครได้ที่สถาบันการเงินที่คุณเป็นหนี้ทุกสาขานะคะและในวันนี้ค่ะเราก็ขอขอบคุณคุณก้องภพที่เรามาเคลียร์ประเด็นในเรื่องของมาตรการคุณสู้เราช่วยในวันนี้นั่นเองค่ะขอขอบคุณมากๆค่
ครับผม ครับ ขอบคุณคร
ครับขอบพระ
ะ
ับ
คุณครับคุณนายคุณฟุกครับ
ครับผม
ค่ะและเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรากลับมาติดตามในช่วงสรรหามาเล่าค่ะ
ผม